หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ เช้านี้ก็มีน้ำเต็มทุ่งนาเลยครับ มีน้ำเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วครับพี่น้องครับ ยอดบักขามก็แตกอ่อนมาแล้วครับพี่น้อง นี่ยอดบักขามนะครับ โอ้ สุดยอดครับ โอ้ ยอดบักขามนี่เอาไปใส่ต้มอึ่งนะครับคุณผู้ชม ยอดบักขาม ยอดขี้เหล็กก็เริ่มโป่ง ควายก็มีความสุขนะครับ ควายก็มีความสุขนะครับ ในการเล็มหญ้าที่มีน้ำ กินหญ้าไปนำ กินน้ำไปนำครับพี่น้องครับ บ่แค้นหญ้า แต่กินหญ้าอย่างเดียวมันสิแค้นหญ้านะครับพี่น้อง นี่เบิ่งนะครับ ควายมันก็กินหญ้าในน้ำ ได้กินทั้งหญ้าทั้งน้ำนะครับ สุดยอด มีฮอดควายดอนนะครับพี่น้อง พุ้นควายดอนตัวหนึ่ง โอ้ บรรยากาศนี่สุดยอดครับ นี่แหละบรรยากาศของวิถีอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ นี่แหละบรรยากาศ โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง มีเสียงเขียดจะนาฮ้องพร้อม สุดยอดครับพี่น้อง บรรยากาศที่ศรีสะเกษบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ สุดยอดของบรรยากาศครับพี่น้อง อ้าว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ